สวัสดีอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ได้ไปทางไหนเลยมาต่อกัน ยังไม่ได้เมือเฮือนเลยจ้ะยังบ่เจอบ่าวเคนเด้อคลิปนี้ก็ได้ ยังอยู่กับแม่น้องเจ้านายคือเก่า เดินมาเรื่อยๆเจออีกจ้ะนี่เด็ สุ่มเด้อพี่น้องแปลงปาล์มบ่อนนี่ค่ะเพราะว่าบ่าวเคนสาวติ๊กกับแม่น้องเจ้านายบ่เคยมาหาทางนี้จักเทื่อ เคยมาหาแต่เห็ดละโงกจ้ะเห็ดปวกยังบ่เคยมาหาใช้คำว่าระบบสุ่มอุ้ยตามตามนี่ไง นี่นี่นี่มันลามมาพี่ นี่เด้ นี่เด้นี่เด้สามดอก
อุ้ยยังน้อยก็มีว่ะ
นี่นี่นี่พี่น้องมันอยู่ในกอง
โอ้ยอันนี้
โอ้ยมันอยู่ใต้กองก้านอึ๊บ เปิดก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันหน่อยหลายสำใด นี่พี่น้องจากคลิปที่แล้ว เขายังบ่ได้เมือเนาะอันนี้หันไปเจอของเก่าเพิ่นจ้ะห้อดอกซิบกว่าดอกเราบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาแบบนี้ นี่ออกผู้เดียวอ้วนคัก มุ้ยไผแย่งอาหารพะนะ ก็เลยอ้วน เต็มตะกร้านี่ก่อนหน้ากันสิเต็มอยู่แล้วเต็มติ๊กเข้า มา กระย่อมกระเยี่ยม
อ๋อน้ำตีนมี อ๋อยังสิออกอีกได้นี่นะ
ยังออกสิออกอีกอยู่รอบหน้า
มดก็ได้กัดโคน
ล้างมือแล้ว เป็นยัง
เพื่อนไหม
ล้างใหม่อีก
เขาไปตำเอาหางมดแดงใช่ปะ
ฮะ
หางมดแดง
ทางผสมมดแดงนี่
อืม
อืม
ตรงไหนอีก อ๋อกระยอมกระแหยมมันนะ
ดอกเดียว นะดอกเดียว
ออกเป็นพิธี นี่ โอ้หมด
ฝนกระชิมาแบบนี้ ทางมดแดงมุมใด
ขึ้นพอ นี่ดอก
ดำหรือเขียวโพนนี่ก็ได้
จ้ะ ดำดำเขียวเขียว
โอ้ยมด
มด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 
มดตะน้อย หรือมดลิ้นบ้านเฮา
อย่าได้รีโล อ้าเราบ่เห็นบ่ทำกิน
ใจ
สามดอกอยู่ใน
บ่เห็นบ่เห็น
จุ่มให้เด้เอามดตะน้อยก่อนบ่
เอามดตะน้อยก่อน
มดก็เลย
เม็ดหังอยู่น้ำเฮ็ดเนาะ
อืมกัดกระเจ็บ
โอ้ยไห่ผู้เด้อนี่มดอันนี้กัดค่ะ เปิดเข้าปะ จะกัดมือเด้อเอ้ย ขึ้นมาในดอกเห็ด โอ้ยดินกับพี่น้องเอ้ย
หักขึ้นมาด้วย
อืม
เย้ยเย้ย ชม หางเพิ่นอยู่ใส
<laughs> ปีหน้าเจอกันเด้อสิมาเหย่แม่นบ่
อืม หางน้อยหางใหญ่ หมด
เอาเก็บมันหมด ทำได้อีก
ได้อีกบ่ดิ เอาก่อนบะ เออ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  มีปัญหาก็หมดมัน กล้องก็สิสั่นๆยึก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 
<laughs> มดกัดพี่น้องเอ้ย มดกัดตากล้อง ฮึบขึ้นมา ขึ้นมา
ถ้าสำนี้เนาะสวยขนาดสูงแล้วเฮ็ด
หมูเมื่อกี้นี่เนาะ
อืม
หมูจากคลิปที่แล้วจ้ะ สามดอกอยู่นี่
น่าลืม ออกไกลหมู่โพด
ขย่มขย่มโอ้ย
เป็นยัง
แมงเต่าทองกินดอกเพิ่น แมงเต่าทองกินดอก เก็บแบบนี้เลย
จึกเอาเลยบะ
จึกเอาโลด
ดอกบาน
อืม มันหกแปลงนี่
มีอีกดอกนึง
มันลอดตาคนเนาะมันหกได้นี่เนาะสอง
อืม สองสามบะ
สอง ตูมทั้งบาน สาม โอ้
ไหลเป็นอีก
นี่ สามดอก ใช้สามดอกเมื่อกี้นี่
อยู่ปลายนี่ จ้ะ จะเอ๋ นี่ดิมดแดงก็ได้
เจอแล้ว
นี่ดิ
เจอเจอหังแล้วมั้ย
โอ้ยไต่อยู่นะมันนี่ เฮ้ยกิน ไป
ได้หูได้ตาขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางสถานการณ์เด้อ
สามดอกสุดท้าย
ดอกสุดท้ายแล้วเราก็จะพาเดินหากันต่อ ไปทางไหนขาเฮ็ด
ว้า ขานอนอยู่เทิง
นี่
เต็มละเต็มละ
ไป ยังบุจุใจจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องเดินหากันต่อเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเจออีกหรือเปล่า มาเจออีกโพนแล้วจ้า จักหน่อยหลายสันใดนี่เป็นขาวพระเวสอยู่พี่น้อง เปิดนี่ก็เด้อ
โอ้ย อยู่ใต้นะ
อยู่ใต้นี้ โอ้ หลายอยู่หลายอยู่ โอ้สวยขนาดเลย
ทำนี่บะ
จำนี่แหละ <laughs> ก็ย่อมก็แย่มเนาะ นะเก็บเล็กผสมน้อย อึ๊บ สามดอกนี่ก็ ชุบ ชุบ
มดยังตามมา <laughs> ยังมาจบอยู่ มดกัด ตามขนาดเนาะ
งาม ดอกสำนีเลย มันจะหวานแกงเลียง ดอกบานแล้วขออนุญาตเด้อพี่น้องบจิ้มขาเด้อจ้ะ มา เก็บกระโตะ อืม มือเลอะก็เอ็ดให้ดอกเฮ็ดเลอะนำ สามดอก ชุบ เด
ยังอีกไหม
เบิด โพนนี่
ไม่ละวะ
เบิดละ แนมเห็นเท่านี้แหละ มีซิดรอบหน้าออกอีกเดี๋ยวมาเบิ่งกันไปเดินหาอีกจ้า พี่น้องจ้า ขับรถมาเรื่อยๆมาเจออีกแล้วจ้า เจอดอกน้อยอีกแล้วเอาไว้บ่ได้อีกแล้ว
โอ้โห
นะ ปาดเป็นหลีมอยู่เมื่อกี้เนี่ยเจอผู้นึงจะเพิ่นเลาะหาเพิ่นก็เจอรุ่นนี้แหละเพิ่นฮักก๊อบก๊อบก๊อบแบบนี้ได้บักหลายนึงไปเห็นแต่หอยเพิ่นเอาจ้ะ นี่นี่ เฮาเอาบ่ได้เด้อพี่น้องมีคนเลาะอยู่ในใจให้อยากจงไว้มืออื่นจังมาเอา หากย่านบ่รอด
ไม่ได้
บ่รอดแน่นอนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เบิ่งจากสถานการณ์แล้วย่างไปตรงใดก็เจ้าก็เอาแล้ว
เนาะ ไปเจอบ่องเพิ่นเอากระหลายบ่องเลยจ้ะดอกสำนีเลยเพิ่นฮักเอาค่ะ
หักเอาเลยเนาะเฮาเลยเสียดาย
ฮัก เพิ่นฮักเอาเลยเห็นแต่ห้อยขา อืม
หากระล่างมือเพื่อนอีกแยะ
<laughs> เพื่อนอีกแล้ว ฝนก็แงะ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 อยู่ เป็นใจให้เลยฝนก็ได้
ตัวนี้อย่าเกาะนะ
เป็นอีก
ดิน
ดินเหนียวเนาะ
อืม
บ่คือ หมู่หมู่แรกในคลิปที่แล้วเลย หมูหั่นหะโถด ดึงเลยลุดๆขึ้นมา
แมงกินค่ะ
แมงกินละ ถึงว่ายังคือขาดกระท่อนกระแท่น อึ๊บ เอาละเสียดายเอาละ จกเอารถ อึ๊บ ใส่ ใส่ ตัวนี้ อืม สวยขนาดเลย แหม กำเอ้ย เห็นไหมแน่นี่ ใส่ใส่ขาอยู่ใส่ อ้อมโพน โอ้ดีเจ็บใจนี่แหละ เจอคือหมูสองหมูเมื่อกี้นี่ใครอะเนาะ
ดอกแดง ยังน้อยอยู่เลย
ถ้าเอาไว้ก็ย่านบ่รอดอยู่แคมทางคือเก่าจ้ะ แล้วถ่ายพี่น้องเบิ่งโอ้ย
เอาแต่เคียมทางเฮ็ดกะ
แคมทางคือแบบว่าเพิ่นก็ขับรถเลาะเพิ่นก็สิเห็นคือกันถ้ามันดอกใหญ่กว่านี้
ดอก
ไม่อยากเอาถึกดอกบานเลย ขึ้นมา ฮึบ โอ้ย
งามขนาดแต่ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยพี่
ตัว ข้างล่างนี้เนี่ย เหยียบได้นี่ รัดเลย โอ้ย งามขนาด
พี่ อู้ดอกเป็นสีนี้ เขียวจนดำเนาะ ดำจนเขียวโอ้ยเขียวจนดำ
เขียวจนดำดำจนเขียว นี่อีกดอกนึง เอ้าหักซ้ำ จ่าท้วง มันก็กรอบเนาะเฮ็ดน้อยนี่
กรอบ กรอบมาก ขนาดระวังเลยได้นี่
เสียดายเนาะมาเลาะมื้อนี้เราต้องมามื้ออื่นบ่
<laughs> เอามาเมื่ออื่นบ่เหลือด้วยค่ะ
<laughs> แฮ่งเสียดายบ่เห็นแต่หอยเขาเจ้าเอา
เสียดาย
ทางใต้นี่ก็ยังดอกนึง
ไม่เหยียบนะแถวนี้นะ
มีมะ แต่ข้างบนหรือเปล่า
เต็มแล้วเต็มอีกตะกร้านี่พี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยนะมันดอกบ่ดอกใหญ่ถ้าดอกใหญ่นี่
เมื่อ
ต้องกลับเมื่อแล้วไปเอาของเอาอาหารเนี้ยมาใส่ใหม่แล้ว ต้องได้เมื่อได้เนาะถ้ามันดอกใหญ่
<laughs> ต้องในเมืองถ้าบ่ได้เมืองก็ต้องหากระสอบ ในสวนปาล์มแถวนี้มาใส่
นี่ ดอกนึง เทิบเรื่อยๆ มีเรื่อยๆเลย
โอ้ยแหงจนบ่จักความเก็บ อืมเป็นหลิมอยู่
ซีมซีมอยู่
อืม
เต็มแล้วเต็มอีก
อืม ล่างกันม้วนๆแหละงานนี่ ฮึบฮึบอืม
เธออ้อมอีก หมดแล้วบ่บ่งบ่งสุดท้ายแล้วบ่
สุดท้ายละ
ขึ้นเนินเลย
มี โซนโซน บุคือโพนแรกของคลิปที่แล้วเนาะ
จืนขนาดตัวนี้ แอะแอะ
นั่นดินบดติดเลย อืม อืม ยังไหมยังไหมยังมีอีกไหม
ยังอีก
โอ้ยบ่เห็น เสียดาย โอ้ย จิ้มเอาก่อน
จิ้มขามันโต
เอาขามัน ขามัน
สองบะ
สองดอก เสียดาย แต่ว่าได้ฮักเลยก็มุ่นอุ้ยปุ้ยด้วยเนาะ
มันกรอบกรอบ
อืมมันกรอบดี
ข้างบน บนเนิน สามดอก
เอาไว้หมายโพนจะบ้องสามดอก โอ้ยตาม
อืม
พระวะน้อยแหง
นะ
ไม่ให้ถ้าเราบ่ได้มาอีกก็ว่าเห็นผู้เพิ่นมาเราเอาซะเนาะ น้อยแหง เอ้าพอแหละ พี่น้องเอ้ย เอาไว้ให้หมูเอาเนี่ย น้อยเพราะ
เต็มมะ
เต็ม จนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว โอ้ยใส่นอบนล่างมือวันนี้ มึง
ชื่นขนาด
เจ้าข้าวเหนียวก็สิติดมือขนาด นี่ ได้หลายจ้ะ รวมกัน สองคลิปรวมกันล้นตะกร้า มานคือเก้ามาสองคนก็ได้เอาจ้าคลิปนี้สาวติ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าพบพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
มือ